สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ThanaTos นะ กับคุณ Bioz นะครับผมเป็นผู้ช่วย <laughs> จะมาทดสอบปืน AJ3 IC กันนะครับผม อะไรนะ ย่อจากอะไรนะ IC International โอเค ก็ AJ3 International Champion ใช่ป่ะ
เหี้ย
Championship ใช่ป่ะ2012 เนาะ เป็นเวอร์ชัน 2000 <laughs> เป็นเวอร์ชัน2012
เอาให้ปืนลั่น
นะครับผม ซึ่งตอนนี้ฉายาที่ผมใส่ก็คือ เขาเรียกอะไรนะถอดออกอ่ะต้องบอกแบบนี้ดิ <laughs> บอกว่าใส่ทำไมวะ <laughs> อ่านไปอ่านมาอ่านมาน่าสะบัดแล้วน่าสะบัดน่าสะบัด <laughs> ต่อดีกว่าครับ นะครับผม ปืนก็แต่งลายเป็นลายสีแดงมีแถบสีเทาแล้วก็เป็นสีตัวสีน้ำเงินนะครับผม ด้ามจับเป็นสีดำกล้องก็โอเคครับผม ก็เหมือนกับ AJ3 ทั่วไปนะครับผมแค่กระสุนเพิ่ม10 นัด นะครับผมวิธีการยิงครับผม เหมือนกับ AJ3 ปกติครับผม ตามสบายเลยครับที่การแล้วแต่ยิงครับผม การยิงก็มีหลักๆ ไม่กี่แบบครับผม อย่างแรกนะครับผมเป็นการคลิกย้ำๆแบบไม่คุมปืนนะครับผม
โอ้
นะครับผมปืนจะถีบไประยะนิดเดียวนะครับผมไม่ค่อยจะถีบเท่าไหร่เนาะ แรงถีบน้อยมาก ส่วน <laughs> ผมจะกดค้างแบบไม่คุมปืนนะครับผม
ต่อให้เถอะ
ครับผม กระสุนจะออกขึ้นไปแนวตรงนิดนึงนะครับผมแล้วเริ่มสะบัดเฉียงด้านข้างนะครับผมสายปืนเริ่มสายนั่นเอง นะครับผม ปืนจะส่วนปืนตัวนี้ยิงได้ทุกระยะครับผมไม่ว่าจะระยะประชิด ใกล้ประมาณนี้เอาตรงหน้าอะไรก็ได้เนี่ยก็ยิงได้เหมือนกันนะครับผมกดตัวกดหัวแล้วแต่คุณชอบเลย ครับผมส่วนระยะไกลครับผมเหมือนกัน คุณมองเนี้ยคุณก็ยิงได้เหมือนกันนะแต่ถ้าคุณมองแล้วไม่เห็นไม่ค่อยชัดหรือว่าใช้กล้องซูม ปืนมีความแม่นยำที่สูงมากแล้วครับผมเพราะฉะนั้นกระสุนออกตรงเป้าทุกนัดนะครับผมไม่เบี้ยวแน่นอน ค่อนข้างจะมี
เล่นได้
ก็เดี๋ยวจะมาเทียบกับ AUG A3 Garena Red Series กันนะครับผม ยิงแบบไม่ต้องซูมกล้องนะครับผม เล็งไปครับ กดค้างแบบไม่คุมปืนนะครับผม 1 2 3เริ่ม
ไปไหนวะเนี่ย
<laughs> ถีบจังเลยเนี่ย ล้อเล่นผมออกไปเปลี่ยนฉายามาแล้ว <laughs> ฉายาให้พวกผมขอเก็บเป็นความลับนะครับผมไม่บอก นะครับผมแต่ผมปล่อยเมาส์สะบัดขึ้นไปมากไปหน่อย นะครับผม ต่อไปครับเป็นการยิงแบบคุมปืนนะครับผมแต่ไม่กดย้ำๆแบบคุมปืนนะครับผมกดง่ายมากนะครับ1 2 3เริ่มครับเล็งเหมือนเดิมครับ
ไปละ
สายเล็กน้อยนะครับผมเวลาคุณคลิกถี่มากๆนะครับผมกระสุนจะเกาะ
ว้าว
อยู่ข้างบนเลยนะครับผมมาตรงเส้นพอดีเลยนะเมื่อกี้เล็งตรงนี้นัดแรก ตีขึ้นมานี่เลย ครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวไปลองทดลองกันใน game กันดีกว่านะครับผม ไปครับ
คือความกล้าหน่อย ของไม่ใช่ ไปยังไงวะ
เนี่ย